กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี สุขุทุกคนทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็ใส่ด่างกุ้งไว้นะครับเก่าด่างครับ มาเบิ่งด่างแรกแหกมานครับพี่น้อง มันสิมานบ่ครับสิพ่อได้ไปจังหันเสาหรือบ่พี่น้อง มาสมมึงนะครับผลงานครับ ด่างแรกตอนใส่ไว้เลย ถ่ายไว้ครับผมถ่ายตอนยามโหลดนะครับพี่น้อง อู้หมานอยู่พี่น้องหมานอยู่ ก็ได้อยู่ครับขอดังพอได้ไปจังหันเสาอีกดอกคือ นี่ดังที่สองพี่น้องแห้งหมานกับดังสอง โอ้ดังสองก็ได้เกือบครึ่งถ้วยแล้วพี่น้องเอ้ย ครับใช้ตั้งเก้าดังครับพี่น้อง สองดังพันไปครับพี่น้อง ได้เกือบถ้วยแล้วครับน้องนี่ใส่ไปอีก เจ็ดด่างครับผม เดี๋ยวลงมาเบิ่งผลงานกันแล้วกันครับ ด่างที่สามครับพี่น้องนี่ ถือว่าถือกับบ่หัวครับมาเบิ่งผลงานกันครับผม หมานหรือบ่หมานจะได้ก็ได้ไปวัดนะครับสองด่างก็ถือเป็น ถ้วยแล้วครับว่าหัน อ่ะพอได้อยู่พี่น้อง พอได้เติมกันครับ ด่างที่สามครับผมหมานคู่ด่างพี่น้องกักสากอยู่ ด่างละเกือบครึ่งถ้วยครับ ผู้ใดอยู่ไกลมาเด้อครับ ว่าจะไปจังหันครับ กินอยู่แปดเฮือนกับโบเบิร์ดครับก้อยกุ้ง กุ้งเต้นครับกุ้งโคโยตีเฮา ตาแดงกิกสีกิพี่น้องเลย คักมื้อนี้ ตอนเช้าสิกินก้อยกุ้งครับตอนบ่ายมาสิกินซอยปลาครับมื้อนี้ เอฟ ซี ทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้เด้อครับคนบ้านนา channel เด้อพี่น้องเด้อ ครับ เกือบถ้วยครับตัวนี้ก็ได้คักครับ ยอด กินลงไปครับซ้ำสิกินครับ ดุบกระดอหากินกระมานพี่น้องเอ้ยคักคักคักหมานหมานเมื่อนี้ครับพี่น้อง ครับเหลืออีก หนึ่งสองสามอีกสามด่างครับน้องในยามตอนนี้ก็พูดบักเกือบสามถ้วยแล้วพี่น้องเลย ผลงานครับพี่น้อง หลายเตียบครับพูดบักสามถ้วยสี่ถ้วยมันละ ครับใส่เก่าด่างครับ เดี๋ยวผมไปเลือกกันนะพี่น้องเด้อที่สุดท่านจังหันเสาครับผมผ่านมายามไม่ตีหาไป เพิ่นสันเจ็ดโมงนะเฝ้าเลือกเฝ้า ไปจังหันเสาครับพี่น้อง จังเจอกันครับผม รอบหน้าครับผม มีอย่างดีๆเดี๋ยวลงให้เบิ่งครับพี่น้องครับ คลิปหาอยากหากินเห็ดคลิปเห็ดกับเขาวครับ แซ่บๆแบบยั่วๆครับพี่น้องจังไดก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดแชร์ให้กับคนบ้านนา channel เด้อครับ พี่น้องปองไปสุขุทุกคนครับกราบสวัสดีครับผม เรียบร้อยครับพี่น้อง เลือกพอฟ้าวครับเลือกพอได้ไปก่อยไปจังหันก่อนครับไปเลือกเบิดนะครับเดี๋ยวสิบท่านจังหันเจาะครับ ไปบุญน้ำกันนะพี่น้องวัดบ้านนายุงครับผมเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวผมตำกันครับ เอาไปแบบเตียนนี่สิมันสิพิษอาบัติครับผมต้องตำมันแหลกๆก่อน ครับผมเดี๋ยวไปได้เอาบุญน้ำกันครับพี่น้อง